อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอนั้นหันมองแบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายเธอลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษอยากให้ลองรักดูอยากให้รู้ว่ารักเป็นก็เลยลองมาเป็นทำนองชาดีดาจะได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนเธองั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมเขย่าให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ